วันนี้เราจะมารีวิวบ้านหลังจากน้ำท่วมหาดใหญ่นะครับ เป็นอุทกภัยที่รุนแรงอย่างมากนะครับ คือ ของบ้านเราครับมันจะแบบร่วงลงมาเพนะครับ <laughs> เดี๋ยวเราให้ดูรูปนะครับ แป๊บนึงนะครับ นี่นะครับคือสภาพบ้านเรา นี่นะครับ คือภาพน้ำท่วมนะครับ แค่นี้นะครับไม่มีอะไรมากเดี๋ยว เราจะพาไปรีวิวพาไปดูกันนะครับ นี่นะครับคือฝั่ง ห้อง รับประทานอาหารนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ นี่ คือน้ำมันยังขังอยู่นะครับ และในห้องน้ำล่ะครับทุกคนมาดูกัน ห้องน้ำสะอาดแล้วนะครับแต่ว่ามันแบบว่า มัน คือแบบ มันยังเหม็นอยู่นะครับส่วนอันนี้เฮ้ย ห้องทำอาหารนะครับทุกคน นี่นะครับก็จะเป็นอย่างนี้เลย เดี๋ยวต่อไปนะครับเราจะพาไปดู ห้อง ห้องอะไรวะ ห้อง รับแขก ขอตั้งชื่อห้องรับแขกหนึ่งละกันนะครับ นี่ เราก็ทำความสะอาดไปส่วนหนึ่งแล้วนะครับ ส่วนต่อไปอันนี้จะเป็นทางเดินนะครับ นี่นะครับ จากเอา ไมโครเวฟแล้วก็เราเอากาต้มน้ำมาไว้ตรงนี้แล้วนะครับจากที่อยู่ในห้องครัวเนาะ นี่ แล้วก็ต่อไปนะครับจากที่ตรงนี้มีอิเล็กโทรนนะครับหรือว่าที่มันคล้ายๆเปียโนนะครับ มันได้พังไปแล้วเพราะอะไรรู้ไหม เพราะน้ำครับ อ่ะ และต่อไปนะครับ อันนี้ห้องเราเองนะครับทุกคน อันนี้คือแบบเสียงมันจะก้องนิดนึงนะครับ พอเข้ามาในห้องนี้ นี่นะครับก็แบบ เราทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ห้องน้ำก็จะ เป็นประมาณนี้เลยครับ นี่นะครับ วันนี้นะครับน้ำประปาไม่มาเลย เราก็ใช้น้ำบาดาลอาบครับ ออกไปก่อนออกไปก่อน นี่นะครับ ต่อไปห้องจะเป็นห้องรับแขก2นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ ต่อไปนะครับก็จะเป็น โรงรถนะครับ นี่ เราได้ทำความสะอาดไปเยอะแล้วนะครับ แต่ว่ามันแค่แบบว่า เหลือทำความสะอาดนิดหน่อยนะครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย